มขอขอกราบสวัส ดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมระบุนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด กด กดทุกอย่าง เพื่อให้เพื่อนผมนั้นจะได้ไปถึงร้อยสามสิบตีไม่กี่ห้าสิบ sub เพราะผมจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูเลย ผมบอกไว้ก่อนนะผมถึงห้าสิบ sub ผมจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูเลย บอกด้วยคำเดียวเลยว่า คลิปยาวนี้ คุณชอบแน่นอนครับ คลิปยาวครั้งนี้ไม่มีอะไรมากครับ มันก็จะกา น่าจะเป็นการ ไป เล่น Brookhaven กันนะฮะ โอ้ยนะ ไปนึงทุกคน ขอเข้าห้องน้ำก่อน ทำแบบเข้าห้องน้ำ กลับไปเข้าห้องน้ำมาดีกว่า ดูซิว่าในเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟคนไทยไหมเขา ผมแต่งตัวอะไรนะนึงครับ ต้องแต่งตัวอันนี้ก่อนนะอันนี้มันจะเท่กว่าอันนี้ครับนี่เท่ไหมครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเอ่อ ทำอะไรดีครับ อืมทำอะไรดีทำอะไรดี ขับรถเล่นไหมขับรถเล่นไป ฮ่า ขับหาขับรถเล่นไปเหรอ เออไม่รู้ว่าจะทำอะไร Brookhaven เดี๋ยวถ้าคุณเห็นตัวละครอวตารผมในความจริง คุณจะอึ้งครับว่ามันคือเบคอน ดูครับว่าเราจะแต่งตัวเท่ไงล่ะ คนหนึ่งวันก่อน เงี้ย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 ดิฟดิฟดิฟ ฟืบอืม โอ้ปอ I think they got ตัวจริงจ้า เป็นไปโอ้โหไปปุยบายบีบายบุยมาบีบายบุยมวยบีบายบุยขอเลิกเบียวกับผม นะตอนนี้ เรา มาอยู่ใน เกม Roblox เกม ที่มีหลายๆอย่างให้เราทำครับ เล่นแบบอะไรดีไม่รู้จะเล่นแบบอะไรเนี่ยโอ้ Roblox ก็น่าเบื่อเลยไปเล่น Roblox ละ โอ้ โปรแกรมอัดโอ้ โปรแกรมอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ อืม ผมเริ่มเบื่อแล้วครับทุกคน คุณว่าผมทำอะไรดีครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดี อืมงั้นเราซอมบี้ก็ไม่ค่อยอยากเล่น อันนี้ก็เล่นกาก งั้นเรามาเริ่มกันที่ อ๋อสามนาทีแล้วเหรอจ้า งั้นเราเล่นได้ประมาณ สิบยี่สิบนาที ผมเป็ด เออเออ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่าเด็กแบบ ว่าไอ้มีเด็กคนนึงที่มันนั่ง ดูไลฟ์สดเอ่อคน ของคุณช่อง หมีสุวัฒน์นะฮะก็ไม่ต้องใส่ใจหรอกเพราะว่า อาจจะสนุกหรือไม่สนุกก็ไม่รู้ ตอนนี้ จะเล่น นี่นี่กะ ครับ ก็จะมาก่อนได้เลยครับทุกคน นี่คือสงคราม ไม่ใช่สงคราม มันคือสงครามกับทุกคน ตุงตุงตุงสาว ตุงตุงตุงสาวตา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  จะเกิดอะไร ขึ้น ถ้าเพื่อนคุณมาเป็นคนเลว อืม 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 ยา เรามันเก่งจริงสมมติจะกรไอ้เจ้า ปีศาจในในด้วยฮ่า โคตรเจ๋งโคตรเก่งโคตรหล่อโคตรตึงแล้วโคตรเท่แล้วโคตร โคตรหล่อโคตรปังอะโคตรตึงโคตร อืม หากระสุนก่อนนี่ที่โบปูน เนาะ
เช็คก่อนเช็คก่อน เดี๋ยวลองไล่ตามถนนแล้วกันทุกคน เพิ่งหาไปครึ่งชั่วโมงเลยเหรอโอ้ยไวเนี่ย ว้าวเราหาไวอยู่นะเนี่ยผมหา แต่มันจะยาก ไป ถ้าสีทองผมก็น่าจะมีเนาะ
ใช้ปืน ปืนอะไร
ลองดูนี่ทุกคนสีทองเนี่ยสีทองทอง
อ๋อ
ทองทอง
Underwater หลังงอ เท่เลยนะ
สีทอง
เขาอยากซื้อปืนก่อน
มันจะอยู่ไหนอีกวะสีทองเนี่ย
ทุกคนไม่ต้องใส่ใจชื่อปืนหรอกครับ เดี๋ยวนะ
เข้าเรียนโอ้โหลูกรักเลยโอ้เจอแล้วสองใบนี่ไง
เอา ปืนวายวาย
นี่เก้าสิบแล้วทุกคนเก้าสิบเอ็ดแล้วอีกใบ เก้าใบเก้าสิบเอ็ดนี่มันต้องมีสูงๆหน่อย
เอ้ยน้องดูเลย
เราลองเช็ครอบๆไหมช่วยกันดูหน่อย ช่วยดูนะทุกคน มีไหมสีทองทองเนี่ย สีทองทองสีทองทอง
จะวาดรูปให้ทุกคนดูครับ
ทองมีไหมใต้สะพาน
นิดนึง
สะพานเนี้ยมันน่าจะมีอันเดียวใช่ไหม
นี่ครับเห็นตัวนี้ไหม คุณรู้ไหมว่าปืนเนี้ย
สีทองทองไม่น่า
มันปืนอะไร
หัวหมดแล้วไปเช็คเพื่อให้ชัวร์นี่ไงบนอากาศโอ้โหเจอเลยสองใบ โป๊ะเก้าสิบสอง ไหนวะ อ่ะดูดูเก้าสามเห็นไหมไกลๆอ่ะนี่นี่เก้าสิบสาม นี่ครับผมเก้าสิบสาม เก้าสิบสามนี่เก้าสิบสี่ อีกหกใบเท่านั้น นี่เก้าสิบสี่ ดูมันกระสอบ
เอาละ โอ้ยพลทหาร
เฮ้ย
กองพลทหารเรือที่สอง ฟอง ทองนี่จี นี่ไม่ใช่แค่สงครามนั่น
เก้า
ที่นี่ มันคือสงคราม
เฮ้ยทำไมออกมีทิ้งเป็นสีม่วงอ่ะ
สงครามสงคราม
คืออะไรวะ เฮ้ย
เราต้องกางแผน
คืออะไรอ่ะ
ที่ก่อการ
อ้าวทำไมกลายเป็นม่วงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ๆออมิทิกกลายเป็น
โอ้
นี่มันไอ้ออมิทิกสีชมพูไอ้นั่นนี่หว่า <laughs> ดูดูนี่ฟาแท็ก ชุบชุบฟาแท็ก ทำไมออมิทิกเป็นม่วงวะ
กองเกียน
ตรงสะพานเหรอ เฮ้ยอยู่ๆกลายเป็นสีม่วงเลยเนี่ยผมงง
เอ๋รู้เว้ย ด้วยใช้ครั้งเดียว
เอองงว่ะอยู่ๆกลายเป็นสีม่วงเฉยอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมก็ไม่รู้เลย
ตรงนี้คือฐานของเรา นี่คือฐานของเรา
นี่เขาคงอัปเดตใช่เหรอ
และ เราต้องไปตีฐาน
ไม่หรอกถ้าอัปเดตเราต้องโหลดเกมใหม่หมดพวกนี้
ศัตรู มันมีนามว่าศัตรู กามอนอโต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 สาหัว
เหลือใต้สะพานตรงนี้ใช่ไหม
เรามีปัญหาเรื่องชายแดน
สะพานนี่เหรอ
เราจะต้อง
ไหนวะทุกคน
ทหารกองพันของเรา
ใต้สะพานนี่นะ
ไปทางนี้ ซึ่งเราอาจจะถูกไอ้พวกนี้ดักโจมตีตรงนี้
ใช่เหรอใต้สะพานนี่เหรอ
แต่ ไม่ส่งหน่วยกองกำลังพันพิเศษ
มันจะไปไหนกันอีกวะ
ทางอากาศถูกก็ไปทิ้งระเบิด
โอ้ยเอ็กซ์เลสปีนไม่ได้ทุกคน ไปละวิ่ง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 
พอทิ้งระเบิดเสร็จ มันก็จะกดติดไฟ พอติดไฟเสร็จประเทศเริ่มหมดเอง ก็ส่งแก๊สพิษลงไป
แปลงร่างกลับ เฮ้ยมันเห็นอะไรบางอย่าง
ส่งแก๊สพิษนี่
อ๋อนั่นไอ้นี่ไฟโอ้
คนเข้าใจไหม เข้าใจแก๊ส เข้าใจแล้วก็ดี ไปเร็ว
ไฟวะ
ไป ลุยมั
ขาดอีก เจ็ดแปดใบปะ
น
ขาดอีกหกใบเองเนาะมันน้อยมากเลยอ่ะอีกหกใบเองทุกคน ใต้สะพานเหรอวะเขาบอกใต้สะพาน
ว้า
ผมไปดูให้นะ
ว
นี่เหรอ
คนเดินตามา
ใต้สะพาน สร้างกี่อันเนี่ย อันเนี้ยใต้สะพาน ตรงนี้นะ มีหลังป้าย ใต้สะพานไม่มีทุกคน
เฮ้ยรอผมด้วยครับรอผมด้วย
เจอแล้วบอกได้นะทุกคน ไปปรับเวลา
พวกเรา โรยมา แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คืออะไรรู้ไหม
เออโซนี่ เอฟครับผมเหมือนเราจะ
เพราะฝ่ายนั้น
ไวรัสเหรอ
มันมี
ให้เราไวรัส
Holocaust
น่าจะเป็นเกมนะทุกคน
no เออ no.
แต่เท่ดีนะ